วันนี้คุณผู้ชายเขาซื้อ หญ้าแมวมา แต่ว่า สิ่งที่ชอบก็คือ เป็นอุปกรณ์ที่ครบ ก็มีกระถาง มีดิน แล้วก็ มี เมล็ด หญ้า สิ่งที่ชอบก็คือ เขาทำดิน เป็นเหมือนอัดแท่ง วิธีการก็คือ เอาดินใส่ลงไปในกระถาง แล้วเราก็ แค่ เติมน้ำลงไป เห็นไหมคะ ดินมันก็จะ พองแตกตัวเป็นดิน เราใส่น้ำอีกรอบนึง น้อยไปนิดนึง น้อยไปนิดนึงก็ ใส่น้ำเพิ่มลงไป ก็ ดินมันก็จะแตกตัว เห็นไหมคะ เป็นดิน เสร็จแล้ว ล้างมือนิดนึง ก็ ตอนนี้ก็เอาหญ้าโรยลงไป หญ้าโรยลงไป แล้วก็ เติมน้ำอีกนิดนึง สิ่งที่ชอบก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวเมล็ด ของหญ้า แต่ว่าที่ชอบคือดินที่อัดแท่ง บ้านเราที่เมืองไทย ก็ลองน่าเอาไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ